พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทยครับ สวนผมปีหนึ่งเนี่ยกรีดยาง ห้าเดือนครึ่งปีหนึ่งกรีดแค่เนี้ยหนึ่งปี สองปีสามปีสี่ปี ห้าปีหกปีเจ็ดปีแปดปีนี่ครับ มันจะได้ประมาณแปดถึงเก้าปีครับนะ ปีหนึ่งกรีดยางอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบวันครับ หมายความว่าปีหนึ่งทำงานแค่สามเดือนน่ะได้เงินเป็นแสนน่ะแต่พวกเจ้ามันปีหนึ่งกรีดสิบเดือนน่ะถูกไหมครับต่อไปต้องเลิกนะทำได้น้อยทำน้อยให้ได้เยอะ อย่าทำเยอะได้น้อยท่านอยู่ไม่ได้ครับนะที่ใหญ่กว่าฝ่ามือนั่นถูกไหม แม่นหรือไม่แม่น จำไว้นะครับยางเนี่ย ยางพันธุ์ดี ยางพันธุ์ดีแต่เรื่องพันธุ์เนี่ยเขาเขาเขาทำให้เราแล้วล่ะพันธุ์ดี ดินดี ไม่มีโรคน้ำดีอากาศเย็นแสงแดดดีปลูกห่างๆคนกรีดมีฝีมือเจ้าของมีคุณธรรมถ้าวันยางเนี่ยมันปลูกได้ง่ายๆเนี่ยดูใบก็รู้ถูกไหมเนี่ยดูใบดูใบเนี่ยโอ้โห ที่มาเลเซียมีปัญหายางใบร่วงของคุณยางใบมากเกินไปครับ ดูใบก็รู้ครับไอ้พวกเนี้ยพวกฟางข้าวพวกนี้นะครับนะ เอามาทำเป็นปุ๋ยเข้าใจไหมครับมาทำเป็นปุ๋ยแล้วจะเอาขี้ไก่โรยบนเนี่ยหากยางจะขึ้นมาคลุมนี่เลยครับ หากยางเนี่ยพิลึกนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่มีปุ๋ยชนิดไหนที่จะให้น้ำน้ำน้ำยางได้มีละครึ่งกิโลมีละกิโลมีนอกจากปุ๋ยคอกครับนะดูแลสวนยางให้ดีๆอย่าลืมนะครับยางเนี่ยมันมาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอน มันอยู่ได้เป็นร้อยปีนี่ชาวสวนยางจาก ตำบลหล่อพลค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณมาเยี่ยมนะ ถ้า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 ใส่ขี้ไก่นะในสวนยางเนี่ยสองตันต่อไร่นะดูมือผมนะหมอนะดูมือถ้าใส่ปุ๊บเนี่ย เราต้องเว้นไปสามปีหรือห้าปีครับใส่เว้นใส่แล้วก็เว้นแล้วต่อไปไม่ต้องใส่ เพราะความสมบูรณ์มันกลับมาแล้วหมอแพงกล้องไปครับนุ่มๆเพราะความสมบูรณ์มันกลับมาแล้ว แต่ชาวสวนยางพาราส่วนใหญ่จะจะเป็นแบบนี้จะใช้ปุ๋ยเคมี ต้นฝน ปลายฝน ต้นฝนปลายฝนต้นฝนปลายฝนแล้วขาดทุนชิบหายไปป่วงเลยอ่ะ ถูกไหมครับอย่าทำแบบนั้นนะครับ ยางต้นเนี้ยนะออกมีดได้สองกิโลนะนี่ นี่หน้าสองด้วยนี่หน้าสองกล้องมันใกล้ๆหนูมาใกล้ๆมาใกล้ๆ ไม่ใช่หน้าแรกนะ หน้าสองจะออกมากกว่าหน้าแรก ทำไมหน้าสองออกมากกว่าหน้าแรกเพราะต้นมันใหญ่ไงเขาจะเขามาเข้าใจนะ อ่าแล้วทีนี้อย่างหนึ่งหนูแพนไปนะ ในส่วนเนี้ยกิ่งแห้งที่หักออกมาแทบจะไม่มีเลยถูกไหม ของพวกเจ้าเด้โอ้ยของแข้งของขาเนี่ยหมอเห็นไหมกิ่งแห้งครับ ไม่มียุง มียุงไหม ไม่มียุง ถ้ามีแสดงว่ามันมาจากบ้านเราเป็นคอ ยุงไม่มีจำไว้นะครับ ยางจะออกดีเมื่อสวนยางไม่มียุง แสดงว่าคุณใส่ปุ๋ยคอกได้ที่ คุณพ่นน้ำหมักได้ที่ แม้แต่ยุงก็อยู่ในสวนไม่ได้ครับ ไม่เชื่อมาพิสูจน์นะ สวนอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครโทรมาก่อนนะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ครูสะเอ็มบุญเสนาเอาสวัสดี
เอาบนเลย
อ่าทีนี้ฟังนะครับ
อันนี้คือหลุมอะไร
สวนผมเนี่ยมันจะเอียงเข้าใจป่ะ พูดมันจะสูงพุ่นเข้าใจไหม เวลาฝนตกมาปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะไหลไกลปึ๊ดเข้าใจป่ะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเขาขุดหลุมไว้แบบเนี้ยน้ำมันจะกระโดดมันจะลงไปในหลุมเนี่ยแล้วมันจะซึมไปทั่วสวนครับ มันจะไม่ยางงามนานเข้าใจไหมครับ
ไม่ไหลผ่าน
ยางจะไม่ตายแรงพี่น้องก็ขุดขุดเอาเลยเด้อขุดเอานี่เฮ็ดเอาเนาะเพราะอันนี้คือ คือไอ้ ยางนี่คือคือคือตู้ เอ ที เอ็ม เขานะครับเขาต้องดูแลเขาดีๆครับ ถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็ออกให้เราดีครับ อันนี้ขุดเพื่อเพื่อเพื่อส่งน้ำลงไปในดิน
แรกๆก็จะแรกๆก็จะลึกอยู่ต่อไปก็จะตื้นขึ้นตื้นขึ้น
อ่า ทีนี้ปุ๋ยนะเขาใส่แบบนี้ปุ๊บเขาก็มีดกรีด กรีดทางเทิงกรีดทางใต้เวลาพ่นน้ำมาเพื่อเขาจี้กับมันนี่เนี่ยครับต่อไปห้าสิบมาอุ้มนี่เลยครับ แต่ถ้าเขาเทออกเนี่ยปุ๊บมันไหลนี่ปั๊บ
อืม
มันไหลนี่ปั๊บครับ
ค่อยค่อยๆให้มันไหลออก
อย่าลืมเด้อปุ๋ยคอกขี้ไก่ดีที่สุดเพราะไก่กินหัวอาหารครับแต่ถ้าบ่มีเงินซื้อปุ๋ยคอกเด้อน้ำล้างคอกหมู ของฟาร์มใหญ่ๆน้ำในบ่อปลาดุกซีพีน้ำบ่อกุ้งน้ำปลานิล
ปันผลจันทร์นะคะ เป็นคนหนึ่งนะคะที่ใช้น้ำหมักสูตรของคุณครูสะเอ็ม และสิ่งที่เห็นผลชัดเจนที่สุดก็คือยุง ยุงนี่ใช่เลยค่ะ ในส่วนของ ต้นยางนั้นก็เหมือนคุณสมบัติเหมือนที่ให้ความรู้ทุกอย่างเลยค่ะ
ยุงเพิ่มขึ้นบ่หรือยุงไม่มี
ไม่มี ไม่มียุงค่ะ
เห็นผลภายในกี่กี่ปีครับครู
เอ่อคือขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราใส่
เออใช่ใช่ใช่
ถ้าเราใส่น้อยนะ
อ๋อครับ
อย่างเช่นตอนนี้นะคือเว้นวรรคในการที่จะพ่นมันก็เริ่มมี แสดงว่าเราจะต้องพ่น อยู่บ้านนะไม่แค่พ่นนะคะ เนื่องจากว่าพลังมันใช้วิธีใส่ถังสาดต้นเลยค่ะ
โอ้เลยนะครู
ต้นละสองถัง
โอ
อืม้
คู่ถังสะเลยครับต้นต้นละสองคู่ถัง
ก็เลย อ่าก็เลยได้เห็นคุณภาพชัดเจนค่ะ
จำไว้นะครับยางจะออกดีเมื่อสวนยางไม่มียุง
ไม่มีไม่มียุง
อืม
อ่าสังเกตง่ายๆแค่นี้
ครับ
ถ้ายังมียุงก็คือ ยังไม่พอต้องทำเพิ่มอีกโอเคครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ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  ครับอ้าว
สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับเราดีใจมากนะครับที่ได้พาพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางสหกรณ์สวนยางเหล่าพลค้อเนาะนะครับวันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนครับเราได้รับความรู้มากมายจากคุณครูตั้งแต่เรื่องของการจัดการเชื้อรานะครับไฟลอปทอร่าซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากที่ที่มีผลต่อเกษตรกรคนทำสวนยางนะครับแล้วก็เรามีความเชื่อว่า สิบสองถึงยี่สิบห้า ปีต้องโค่นทิ้ง
อืม
แต่วันนี้
อยู่ได้เป็นร้อย
หลายท่านบอกอยู่ได้เป็นร้อยปีไม่ต้องโค่นนะครับอันนี้ก็สิ่งที่สำคัญมากเรื่องการโค่นยางเรื่องของการจัดการเชื้อราวันนี้ พี่น้องชาวสหกรณ์สวนยางพาราตำบลเหล่าบนค้อได้รับความรู้ กลับไปคิดว่าจะไปทำใช่ไหมครับ อ่าทำแน่นอนนะครับ
พอใจไหม
พอใจ
อ่า
ตัว
ยกโป้หน่อยค่ะยกโป้สุดยอดค่ะสุดยอด
อ่ายกโป้นะครับ สุดยอดมากครับผม
สุดยอด